ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ มีพระเครื่องกันแบ่งปันกันครับพี่หลากหลายรายการเช่นเดิมนะครับนะวันนี้มาพบกันนะครับในยามสายๆครับพี่นะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้ติดภารกิจครับเล็กน้อยนะครับพี่นะอาติดภารกิจกันนะครับนะมาแบ่งปันวันนี้ครับพี่ในยามสายๆนะครับสนใจรายการใดครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อครับน้องโบบารมีพระเครื่องครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับย้ำอีกครั้งครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่หรือสแกน คิว อาร์ Code ครับเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะครับน้ำมีสมาชิกผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านครับพี่ๆครับอ่านะครับการันตีส่งของจริงตรงตามปกนะครับนะทุกรายการครับพี่อ่านี่นะครับเราเป็น แบบส่งของจัดส่งกันให้ทุกวันเลยนะครับวันนี้ก็มีหลากหลายรายการเช่นเดิมนะครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับพี่รายการแรกครับหมายเลขหนึ่งครับนี่ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะเนื้อสวยมากๆครับ เนี่ยครับ เนื้อหนึบสวยครับนี่ผิวออกเหลืองเหลืองออกโซน อ่า แร่เอ่อดอกเกสรนะครับพี่นะเกสรนี่ครับว่านเกสร เนื้อสวยๆฉ่ำๆครับพี่หมายเลขหนึ่งนะครับ นี่ครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่ ต่อไปครับหมายเลขสองครับ หมายเลขสองนี่ดูเขาแบบว่าจะเป็นแบบอ่ามีคราบเนี่ยแบบสภาพหิ้งๆเป็นคราบฝุ่นคราบน้ำอะไรแบบติดเหนอะๆนะครับนะนี่ครับแล้วก็มีร่องรอยการแบบเปื้อนทองอะไรด้วยพี่นี่ครับ จะมีรอยแบบน้ำฉ่ำๆตรงนี้เป็นเนื้อแก่งๆนะครับพี่นะเป็นเนื้อแก่งๆครับเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะครับนะพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับวัดระฆังนะครับพี่ นี่ครับเนื้อแก่งๆเลยนะครับนะขาวๆเนี่ยแก่ปูนเปลือกหอยเลยครับพี่ มวลสารนะครับนี่ สวยดูเก่ามากๆครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มวัดระฆังหมายเลขสอง นี่นะครับพี่หมายเลขสองนะเผื่อใครแคปไม่ทันนะครับพี่นะเดี๋ยวน้องไปให้รูปช้าๆแล้วกัน ไปหมายเลขสามครับ หมายเลขสามนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่น่าจะเป็นอกเป็นพิมพ์อกกระบอกนะครับนะเป็นพิมพ์อกกระบอกวัดระฆังครับองค์นี้เนื้อหนึบสวยนะครับนะเนื้อหนึบหนึบสวยๆครับนี่ หลังเป็นหลังเรียบนะครับพี่นะหลังเป็นหลังเรียบกันเลยนะครับพี่เนื้อหนึบหนึบครับนี่ครับพี่ นะครับร่องรอยเหมือนมีคราบกุนะครับนะเหมือนเป็นพระสมเด็จวัดระฆังลงกุนะครับพี่องค์นี้ นะครับมีรอยแบบเหมือนปัดปัดออกนะครับนะรอยเหมือนเจ้าของแบบปัดปัดมีการทำความสะอาดเล็กน้อยครับพี่ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับพี่นะเป็นวัดระฆังครับพี่เนื้อสวยมากๆนะครับหนึบหนึบ องค์นี้หมายเลขสามนะครับนี่ครับหมายเลขสาม ต่อไปครับพี่หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ครับนี่เนื้อหนึบสวยหนึ่งองค์ครับพี่นี่ครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธาน นะครับเป็นพิมพ์ทรงพระประธานใหญ่ เนี่ยพี่ร่องรอยหลังก็มีรอยแบบรอยคูด ลักษณะนี้เลยนะครับพี่นะขอบด้านข้างก็ตัดครูดครูดครับนี่ครับมีเส้นผ้ารองนั่งครับ เป็นวัดระฆังเนื้อหนึบสวยมากๆครับพี่องค์นี้ เนื้อหาดีเลยครับพี่องค์นี้ นะครับวัดระฆังพิมพ์ทรงพระประธาน เนื้อสวยหนึบ นี่ครับหมายเลขสี่นะครับพี่ พิมพ์ทรงสวยมากๆนะครับพี่นะซึ่งเป็นพิมพ์ทรงพระประธานหรือพิมพ์พระแก้วนะครับนะที่ นะครับนะเซียนกับเก่าๆบางทีเขาเรียกกันนะครับพี่นะบางทีเขาเรียกกันเป็น แตกต่างกันไปครับพี่นะครับนะแตกต่างกันไปนี่ครับ เป็นหลังเรียบหมายเลขสี่ครับพี่องค์นี้ครับพิมพ์ทรงพระประธานเนื้อสวยนะครับนะ หมายเลขห้าครับ นี่หมายเลขห้าเนื้อฉ่ำเก่ามากครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นี่ครับพี่ขอบตัดครู่สวยเดิมเลยนะครับนะหลังหนึบหนึบเนอะเนอะครับ มวลสารเยอะมากครับพี่รอยปีรอยคูดนะครับตามขอบนี่สวยธรรมชาติครับ อ่านะครับนะ เนื้อหนึบมวลสารดีมากๆนะครับพี่นะสำหรับองค์นี้ครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยเก่ามีคราบตะไคร่น้ำเดิมๆเลย นะครับนะเดิมๆเลยนะครับพี่นี่ นี่ครับพี่ร่องรอยความเก่าตะไคร่น้ำต่างๆครับรอยปีรอยยุบตัว พิมพ์ใหญ่วัดระฆังสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับนะสำหรับองค์นี้เนื้อสวยแบบฉ่ำๆเลย นี่ครับ หมายเลขห้าครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับ ต่อไปหมายเลขหกครับ นี่หมายเลขหกมีคราบกุนะครับพี่นะมีเป็นคราบกุครับนี่ นะครับนะตรงนี้มีก้อนนะครับนะเป็นก้อนนะครับนี่มันหลุดออกไปนะพี่นะองค์นี้เนื้อฉ่ำเช่นเดียวกันครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังลงกุ เช่นเดียวกันครับพี่เนื้อหามวลสารสวยฉ่ำมากๆครับนี่ ขอบข้างเนี่ยครับนี่ มนๆนะครับพี่รอยแยกนะครับมวลสาร สวยครับนี่สวยบ้านๆครับพี่นะครับได้มาบ้านๆนะครับพี่นะเป็นแบบว่า อ่าสภาพแบบหิ้งๆเลยอ่ะนะครับพี่นะสภาพกุหิ้งจัดนะครับนะ นี่ครับหมายเลขหกนะครับพี่หมายเลขหกครับ สวยมากๆครับพี่นี่ครับเนื้อหามวลสารเป็นก้อนเลยเนี่ยพี่นี่ เนื้อหนึบมากนะครับพี่นะเนื้อหนึบมากครับตรงนี้ครับหมายเลขหก ต่อไปหมายเลขเจ็ดครับ นี่ครับหมายเลขเจ็ดนี่เขาเรียกเป็นอ่าพระพุทธชินราชนะครับนะเป็นพระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้ว นะครับนะเป็นชินเงินนะครับนี่ หลังเป็นลายผ้าเลยนะครับเป็นชินเงินพระพุทธชินราชเนื้อชิน นะครับเนื้อชินเงินนะเป็นอ่านั่งซุ้มเรือนแก้วครับนี่ สวยมากๆครับ นานๆพบเจอสักองค์นะครับพี่นะเป็นเนื้อชินเนี่ยโอ้โห นะครับนะเป็น ของแบบว่าที่ นัก สะสมนักเลงพระสมัยยุคสมัยก่อนเนี่ยครับพี่ต้องมีเลยพี่นะครับเป็นพระเนื้อชินนี่ พวกพระมเหสวนพวก พระชินราชใบเสมาอะไรเนี่ยพี่นะนี่ครับหนึ่งใน ยอดนิยมครับพี่ชินเงิน พระพุทธชินราชซุ้มเรือนแก้ววันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งองค์นะครับพี่นะเป็นเนื้อชินเนี่ยครับ หมายเลขเจ็ดครับพี่ ของสวยๆครับนี่แบ่งปันของสะสมหายากครับ นี่ครับ หมายเลขเจ็ดครับพี่ <coughs> หมายเลขแปดเนื้อแก่งๆครับพี่นี่หมายเลขแปดเนื้อแก่งๆแตกลายงาเยอะๆครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังโอ้โหตรงนี้เนื้อบึกบักเลยนะครับพี่นะเนื้อบึกบักเลย นี่ครับ เนื้อหาแก่งมากๆครับพี่ แตกลายงาแบบโอ้โหทั่วทั้งองค์เลยนะครับพี่นะแตกลายงาทั่วทั้งองค์เลยครับพี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่องค์นี้สวย เนื้อหาแก่งเก่ามากๆขอบตัดครูดนี่ครับ เนื้อสวยพิมพ์ทรงชัดครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขแปด หมายเลขเก้า เอาเป็นอะไรดีครับพี่นี่หมายเลขเก้าครับนี่ อกกระบอกอีกหนึ่งองค์ครับพี่ วัดระฆัง หลังเรียบ ฝนขอบฝนข้างครับพี่นี่นะครับ เนื้อหาสวยครับพี่พระชุดใหม่ชุดนี้นะครับเนื้อหาสวยมากๆครับพี่นะครับนี่ นะครับเนื้อฉ่ำ เนื้อฉ่ำสวยเก่าครับพี่ลักษณะนี้ครับมีคราบฝุ่นคราบกรุเนี่ยครับ แบบนี้เนื้อหาดีนะครับพี่นะเป็นที่นิยมแบบนักสะสมเลยครับพี่ๆอ่านะครับ มีพอมาแบ่งปันนะครับพี่ๆนะใครไวใครได้เช่นเดิมนะครับนะสำหรับ อี พี เรานะครับพี่นะสำหรับ อี พี เราเนี่ยนะครับพี่ท่านไหนไวก็ได้เช่นเดิมครับพี่นี่ครับหมายเลขเก้าครับพี่ องค์นี้ครับ ต่อไปหมายเลขสิบ นี่ครับ หมายเลขสิบเป็นพระนางเสน่ห์จันทร์นะครับนะกุ สุโขทัยครับพี่องค์นี้มาพร้อมตลับเนี่ยครับลงยาสีน้ำเงินยกซุ้มหัวสิงห์ นะครับเป็นพิมพ์ทรงสามเหลี่ยมเนื้อดินสุโขทัยเป็นพระกุครับพี่ดูดิ นะครับศิลปะนี่สุโขทัยเลยนะครับพี่นะเนื้อดินสวยคราบกุเก่ามากๆและเดิมมากๆครับพี่ นี่ครับ เส้นคอสองเส้นสังกติสวยคมชัดครับ แบบนี้ใครเก็บได้รีบเก็บครับพี่นะครับสำหรับ พี่ๆนักสะสมนะครับพี่นะ เนื้อหาสวยเก่ามากๆครับเนื้อดินละเอียดอย่างนี้ดินสุโขทัยเลยนะพี่นะเนี่ยครับเนื้อดินเขาจะแดงๆอย่างเงี้ยเลยพี่ คราบกู่นี่สวยเดิมเลย เนี่ยครับ นะครับนะมีเห็นใบหน้าใบตาชัดเจนเลยครับพี่องค์นี้หมายเลขสิบ พระนางเสน่ห์จันทร์ สุโขทัยครับพี่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด พิมพ์ใหญ่พระประธานเนื้อหนึบแตกลายงาสวยๆนะครับพี่ หลังเป็นหลังเรียบมีรอยยุบยุบนะครับนะ รอยยุบตัวรูพุนปลายเข็มครับ มวลสารนี่เห็น ได้ชัดนะพี่นะมวลสารนี่นะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนี่ครับ มีเส้นผ้ารองนั่งนะครับพี่นะ เนื้อฉ่ำ หมายเลขสิบเอ็ดครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับนะ หมายเลขสิบสอง องค์นี้เนื้อขาวแก่งเลยครับพี่นะครับนะองค์นี้เนื้อขาวแก่งครับ นี่ครับพี่ เนื้อหาสวยๆของเก่าๆครับพี่ วัดระฆังครับนี่เนื้อสวยมากนะครับพี่นะเนื้อสวยมากครับเป็นพระชุดที่ว่า นะครับนะเนื้อแบบนะครับจี๊ดจี๊ดเกือบทุกองค์เลยนะครับพี่นะเนื้อจี๊ดจี๊ดเกือบทุกองค์เลยนะครับที่มาแบ่งปันกับพี่ๆวันนี้ นะครับต้องต้องจัดได้ว่าแบบถ้าใครได้ชุดนี้นะพี่นะไม่พลาดนะพี่อ่านะครับถ้าใครได้แบบ นะครับชุดนี้ไปนี่แบบต้องถือว่า ไม่เคยพลาดนะครับพี่นะเนื้อสวยจริงๆครับพี่เนี่ยครับ นี่ครับนี่หยุดไปหนึ่งวันนะพี่นะ ล้าเลยนะครับพี่ล้าเลย หมายเลขสิบสองครับพี่ หมายเลขสิบสามครับ หมายเลขสิบสามเป็นเม็ดขนุนนะครับพี่นะเป็นเม็ดขนุนครับลีลาเม็ดขนุนพาเนื้อดินนะครับองค์นี้สวยมากนะครับพี่นะองค์นี้สวยมากครับนี่ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับนะเนื้อจะออกสีเทาๆนะครับพี่นะแล้วมีคราบเก่าคราบกู่ครับนี่ เนี่ยครับเนื้อเขาจะออกสีเทาๆลักษณะนี้นะครับ เนื้อสวยมากๆครับพี่ปกติน้องจะเห็นแบบสีเข้มๆนะครับนะองค์นี้แบบดูเลยพี่ นี่ครับ เนื้อจะออกเทาๆเขียวๆเนี่ยนะครับนะ สวยครับพี่องค์นี้เก่านะครับนะมีคราบกุเนี่ยครับ ลีลาเม็ดขนุน เนื้อดินสวยๆครับพี่ เนื้อลักษณะนี้น้องก็เพิ่งจะเพิ่งจะพบเจอนะพี่นะเพิ่งจะพบเจอครับนี่อันไหนเพิ่งพบเจอน้องบอกหมดนะครับพี่นะไม่ต้องซีเรียสครับนี่อ่ะ หมายเลขสิบสามครับพี่ หมายเลขสิบสี่ นี่ครับเนื้อแก่งพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง โอ้โหขอบนะครับนี่ดูนี่พี่นะครับธรรมชาติสวยเดิมมากๆครับ ปกติเลี่ยมจับขอบนะพี่นะเนี่ยเจ้าของเลี่ยมจับขอบไว้นะพี่นะครับนะเขาแกะออกนะครับเป็นเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ดูเลยนะครับคราบเหมือนแบบเป็นคราบไอ้นี้เลย นะครับนะดำๆเนี่ยพี่ เนื้อสวยมากนะครับพี่นะร้อยปีร้อยแยกสวยธรรมชาติเลยครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่องค์นี้ดูดิพี่นะครับรอยแตกลายงามมวลสารเม็ดแดงเนี่ยครับ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยอีกหนึ่งองค์ครับนี่หมายเลขสิบสี่นะครับ วัดระฆังหมายเลขสิบสี่โอ้โหองค์นี้สวยเนื้อปึกเลยนะพี่นะเนื้อปึกเลย อ่ะนะครับหมายเลขสิบห้าครับ นี่นะครับหมายเลขสิบห้า นะครับองค์นี้เนื้อหนึกหนึกนะพี่นะเนื้อหนึกหนึกครับนี่ ข้างแน่นๆนะครับนะมวลสารเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยนี่ นะครับ ชุดนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหใครพลาดนี่เสียดายจริงๆนะพี่นะใครพลาดนี่เสียดายจริงๆครับ มวลสารละเอียดยิบเลยครับพี่องค์นี้ เนื้อหาหนึบสวย เนื้อหาดีครับพี่นะครับนะถ้าเป็นลักษณะโซนนี้นะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบแบบ นะครับเนื้อแบบหนึบหนึบ นะครับนี่ เดี๋ยวหมุนให้ช้าๆหน่อยนะพี่เนาะบางทีท่านแบบ ท่านอื่นนะพี่นะคอมเมนต์มานะครับว่าช้าๆหน่อยอะไรหน่อยก็นี่ครับพี่เดี๋ยวน้องปรับปรุงให้นะครับพี่นะปรับปรุงให้ครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่ ไม่ชัดเจนประการใดครับพี่นะครับสอบถามได้ครับนี่องค์ไหนชอบองค์ไหนนะครับพี่นะชอบองค์ไหนรับองค์ไหนนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้หมดนะครับพี่ไม่รับไม่เป็นไรครับพี่คุยกันได้ นะครับพูดคุยกันได้ครับนี่อ่ะ นะครับองค์นี้หมายเลขสิบห้านะครับพี่นะอ่า หมายเลขสิบหกครับ นี่ครับองค์นี้มีคราบกูเป็นดวงเป็นดวงเลยครับพี่หมายเลขสิบหก เนื้อสวยนะครับพี่นะเนี่ยก่อนที่ว่าน้องจะมาลงเนี่ยพี่นะครับน้องส่องเนื้อแบบ นะครับสวยทุกองค์ครับพี่นะครับเป็นชุดวันนี้ แบบสวยแบบบึกบักเลยนะครับนะเนื้อแบบว่าที่อ่าไม่เคยพบเคยเจอนะครับนะเคยพบบ้างนะพี่นะแต่ไม่บ่อยนะครับพี่นี่ นะครับเนื้อหาปึกปักมากนะพี่นะองค์นี้ครับวันนี้ เนื้อสวยมากๆนะครับพี่นะสำหรับวันนี้นะครับนี่น้องไม่ได้เชียร์เกินไปนะพี่นะแต่สวยจริงๆนะครับพี่สวยจริงๆครับนี่ มวลสารดีๆครับพี่ เนี่ยครับ หมายเลขสิบหกครับพี่หมายเลขสิบหกครับตรงนี้ครับ เนื้อฉ่ำนะครับพี่นะเนื้อฉ่ำนะครับนี่ สวยและเก่าครับ เก่ามากๆนะพี่นะจะว่าไปนี่ครับ ของสวยของดีทุกองค์นะพี่นะมาแบ่งปันกันนะครับนะ นี่ หมายเลขยี่เอ้ยหมายเลขสิบสิบหกนะพี่นะหมายเลขสิบเจ็ดครับนี่ นะครับนี่องค์นี้องค์ใช้งานของแกเลยนะพี่นะนี่นะครับหมายเลขสิบเจ็ด เนื้อหนึบนะครับพี่นะเนื้อหนึบมากนะครับนะแล้วร่องรอยเนี่ยมีคราบไข่เหมือนคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับนะติดเกาะกันนี่ครับ มวลสารเม็ดดำละเอียดละเอียดเลยนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะพี่นะเนี่ยถ้าน้องไม่มองไม่ผิดนะ เนี่ยครับ องค์นี้เนื้อหาดีมากนะครับน้ำดูหลังนี่รอยยับยับยุบยุบเนี่ย นี่ครับพี่ มวลสารรอยหนึบเลยหนักเต็มเลยนะครับพี่นะเต็มเลยเนี่ย ถือว่าเนื้อสวยฉ่ำมากๆนะครับพี่นะถือว่าเนื้อเนื้อเนี่ยสุดยอดเลย นี่ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดนะองค์นี้พร้อมกรอบเลยครับพี่ หมายเลขสิบแปดครับ นี่ หมายเลขสิบแปดนี่เหมือนแบบมันมีขึ้นคราบแบบ เนี่ยครับพี่เหมือนคราบลาคราบอะไรขึ้นด้วยนะครับพี่นะตามขอบตามข้างเนี่ยครับ ตามขอบตามข้างซุ้มนะพี่นะครับโอ้โหและซอกแขนลึกแขนเรียว นะครับพี่สำหรับองค์นี้พิมพ์ใหญ่ นี่ครับหลังยับยับหน่อยนะครับพี่นะหลังยับยับรูพุนๆครับพี่นะครับเนื้อหนึบจริงๆนี่พี่องค์นี้ครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่เนื้อสวยหลังยับยับยู่ยู่ เลดูธรรมชาตินี่ครับ หมายเลขสิบแปดครับพี่ๆครับนี่หมายเลขสิบแปดนะครับนะ อ่านะครับนี่แคปไว้ได้เลยนะครับพี่หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้านี่เป็นเข้าบ่วงนะครับนะเป็นเข้าบ่วงครับนี่มีคราบดำๆเลย นะครับเนี่ยเหมือนแบบ เขาไว้ในตลับอะไรสักอย่างนะพี่นะเนี่ยมันดูแบบว่าเป็นคราบเงาๆแล้วเหมือนมีน้ำมงน้ำมันเนี่ยติดนะครับพี่ดู เนี่ยครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เข่าบ่วงเกศชโยนะครับพี่ เนี่ยครับ หลังเรียบๆเลยนี่ครับ เข่าบ่วงเกศชโย เนื้อสวยนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่เว้าๆนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่นะก้อนมวลสารนะครับนะเหมือนแบบว่าตอนแรกๆเขาอาจจะมีอ่าผุดขึ้นมานะพี่นะแต่แบบระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะครับนะ เขาก็ หลุดลงไปนะครับพี่ อาจเป็นได้นะครับพี่นะอาจเป็นได้ เนื้อสวยครับพี่องค์นี้ครับหมายเลขสิบเก้า เข่าบ่วงเกศชโยครับ หมายเลขยี่สิบ พระพิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอน บางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กนะครับพี่เนื้อดูครับพี่นี่ครับ นี่ครับที่น้องบอกว่าไปเอามานะพี่นะเนี่ยน้องได้มาสองสามองค์นะพี่นะน้องได้มาสามองค์นะครับพี่ นี่เอามาแบ่งปันกับพี่ๆก่อนครับหนึ่งองค์ครับนี่ เพราะว่าน้องได้มานี่น้องแบบเหมือนอ่าเอาตลับทับทับทับกันไว้นะพี่นะเดี๋ยวต้องค้นอีกก่อนนะครับนี่แต่องค์นี้น้องแยกไว้นะครับพี่เพื่อมาแบ่งปันกับพี่ๆก่อนนะครับนะมีคราบกูครับนี่ ธรรมชาติครับผิวลึกคมชัดสวยเดิมมากๆครับ พระพิมพ์สามเหลี่ยม ฐานหมอน บางขุนพรหม เจดีย์เล็กครับพี่ สวยมากๆครับหมายเลขยี่สิบ อ่านะครับนะนี่น้องมาแบ่งปันแล้วนะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่หาอยู่นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ พระล่วงนั่งหลังลิ่มนะครับนี่เขาเรียกกันพระล่วงนั่งหลังลิ่มนะครับนี่ โอ้โหเป็นพระกุสุดยอดเลยพี่ นะครับองค์นี้เป็นพระกุที่บอกว่า ต้องดูง่ายๆเลยนะครับพี่นะดูง่ายๆเลยพี่นะครับนี่ดูนี่ นะครับเนื้อหาเขานี่ดูเดี๋ยวพี่นะครับ เป็นพระล่วงนั่ง นะครับเป็นพระกุ นะครับหลังลิ่มนะพี่นะนี่ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นพระเนี่ย นะครับที่ค่อนข้างจะแบบว่า พบเจอได้น้อยจริงๆนะพี่นะพบเจอได้น้อยจริงๆนะครับและน้องเนี่ยผ่านมือองค์แรกพี่คือองค์นี้ครับ นี่เดี๋ยวมีอีกนะพี่นะถ้าท่านใดนะครับนี่ ชอบนะพี่นะเดี๋ยวน้องติดต่อกับ ทางเจ้าของให้อีกทีหนึ่งนะครับนะเขามีเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับนี่น้องเขาแบ่งมาให้น้องหนึ่งองค์ก่อนน้องขอมาหนึ่งองค์ก่อน นะครับเพราะว่า น้องไม่เคยได้เห็นเหมือนกันนะครับนะก็เอามาแบ่งปันกับพี่ๆนะครับนะแบบคนที่แบบเก็บนักสะสมจริงๆอ่ะนะครับพี่นะหมุนเวียนน้อยครับพี่ นะครับนะหมุนเวียนน้อยครับนี่เป็นพระล่วง นะครับพระล่วงนั่งหลังลิ่มนะครับลักษณะเขาจะเป็นแบบ เหมือนมีลิ่มตอกนะพี่นะเป็นหลุมเนี่ยเนี่ยครับ เนื้อเก่าจริงๆครับพี่นะครับนะเนื้อออกสีแบบเนี้ยครับแดงๆเนี่ย อ่ะนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาตรงนี้สี่ชายครับพี่ นี่ครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย สภาพผิวเปิดๆหน่อยนะครับนะ นี่ครับรอยยุบตัวธรรมชาติมากๆนะครับพี่นะรอยยุบตัวก้นนี่นะครับพี่ สี่ชายยาวพิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับพี่มีรอยเดือด เม็ดยุบเม็ดผุดนี่ครับ นี่มีเม็ดแร่ด้วยนะพี่นะนี่มีเม็ดแร่นะครับพี่ สวยครับพี่องค์นี้ครับนี่ สำหรับท่านใดนะครับที่หาอยู่นะพี่นะเนื้อสวยมากๆครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพิมพ์ขี้ตาสี่ชายาวนะครับพี่ สวยงามเลยนะครับหมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสามครับ นี่อ่ะ นะครับอีกหนึ่งองค์แล้วกันนะครับหมายเลขยี่สิบสามนี่ หมายเลขยี่สิบสาม นะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะพี่นะเป็นพิมพ์เชียงแสน นี่ เป็นวัดอ่า พระสมเด็จพิมพ์เชียงแสนเนื้อหนึบๆเป็นแบบว่า เนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับพี่นะเนื้อหาโซนเดียวกันเลยครับ อืม เนื้อสวยมากๆนะครับพี่นะเนื้อสวยมากๆครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับนะเดี๋ยวนะนี่นะครับเดี๋ยวน้องจะทำแบบว่ารูปแบบใหม่นะพี่นะก็ฝากกดติดตามมันด้วยนะครับนะเดี๋ยวน้องเอารูปขึ้นโชว์อย่างเดียวเลยพี่ นะครับเอารูปแบบ ขึ้นแบบไลฟ์อย่างเดียวนะครับพี่นะถ้าท่านใดปิดก็แคปรูปมาได้นะครับพี่แคปรูปกันส่งมาได้เลย เนี่ยครับ น้องจะขึ้นหมายเลขไว้ให้ นะครับนะแล้วก็ชื่นชอบองค์ไหนก็ปิดได้นะครับนี่องค์นี้หมายเลขยี่สิบสามนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสามครับ นี่ครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันครับยี่สิบสามรายการนะครับพี่สนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับนะสวัสดีครับ